อืมฮึ
โอ้ยเหี้ยเลย
เล่นจบกันไหมครับเกมพีค
Microphone muted.
ผมถึงหิมะ
นะพี่กิน
ผมผมถึงหิมะพี่
Microphone activated.
ฮัลโหล
อ๋อผมปิดมาอยู่โทษทีผมถึงหิมะ
อ๋อ
แม่งโคตรยาก แต่ว่าพวกผมตุยกันก่อน ไปตุยเพราะไอ้โดนอะไรวะระเบิดบึ้มเด้งออกอ่ะโหจะไปถึงบนฟ้าอยู่แล้วจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้ว
ลงไหนครับ
เอ้ยเมืองเดิมเมืองเดิม
ได้เลย
เมืองที่พาเราเจริญตลอด นี่เราเราได้แชมป์กันแบบไอ้จุดลงนี้นี่หลายเกมไปนะ
Microphone muted.
โอ้ยี่สิบชั่วโมงนี่คือเสียงหายนะบอกเลย สตรีม
เดี๋ยวนะ
สตรีมเมอร์ไม่ท้อคนดูไม่ถอยฟูเซนจอห์นโอเซนฮะ
รถหยัด โอเค อ๋อซ้าย
นี่มึงตัวจริงหรือมึงใช้ชื่อแฟนคลับเนี่ย ภาพโลใช่ไปได้โลทุกอย่างพรุ่งนี้ไลฟ์ไลฟ์น้องสาวไลฟ์จ้ะ พี่ไม่อยู่วันที่เจ็ดวันเดียวแต่อาจจะอยู่กลางคืน
โอ้โหแล้วลงเฮียอะไรขนาดนั้นนะ
Microphone activated.
ไหนอุ้ยฟรีฟ้าไม่มีคนเลยสบาย
โอ้บ้านบนนี้ บ้านบนนี้ตัวหนึ่ง ตรงน้องตูนเลยนั่นสองสามตัวเลย
โกดังข้างผมตัว โอ้ย ไม่ใช่ตัวหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยสองตัว
สามตัวสามตัว
ไอ้มิวตรงมึงเยอะป่ะน่ะ
เยอะพี่สามตัวครับ
หนีไปดิหนีไปดิ อย่าไปซ่ามันดิ
ผมฟาร์มบ้านบน
บ้านบนมีคนนี่
ใช่บ้านบนมีคนครับ
ถ้ามีมี
ไอ้มิว
เปิดมาตาแรกกูก็เอาเลย
ไอ้มิว มาฟาบ้านกูก็ได้บ้านกูมีของน้อง
เนี่ยผมเดินไปหาพี่พี่
เออเออของเต็มเลยเฮียบ้านกูเนี่ย เฮ้ยชิดบ้านแล้ว สองสอง ตรงผมหมดแล้วเหลืออีกตีนึง เฮ้ยชุดบ้านนะ
จบแล้วครับจบแล้ว
เซฟใช่ปะโอเคโอเค
แม่งเหมือนเล่นอยู่คนละโลก
คนแม่งเยอะมากเยอะจนผมแหลกอะ แหลกกันปะ
แหลกพี่
ของจริงเลยอะเออในโกดังมีตี้นะ
เฟรมตกเลย
ไอ้บ้านบนนี่คือทำอะไรอยู่อะ
สวย บ้านบนนี้ไอ้ที่ลงมาเนี่ยคือบ้านบน
อ๋อเหรอที่หมายถึงว่าที่มันที่มันคือตี้ตี้มันหมดแล้วใช่ไหมโอเคเฮ้ย
ใช่ที่ได้มาเนี่ย น่าจะน่าจะ ใช่ไหม
ที่นี่วิ่งมาไงเนี่ย มีอีกมีอีกหลังโกดัง
โอเค
เจอนะชิ้นนี้เลยชิ้นนี้เลยนี่นี่นี่ตรงที่ผม
ติ๊กผมติ๊กไหนวะ
ติ๊กหนึ่งติ๊กหนึ่งติ๊กเหลืองติ๊กเหลืองนั่งอยู่นั่งอยู่
โอเค
ใครจ้วงของอยู่อ่ะเจอนะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตามเสียงปืนเลย นอนอยู่เจ็บมากเจ็บมากได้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 นอนอยู่นอนอยู่ เหลือหนึ่งเหรอมันอะ สวยครับผมปั๊มยานะ ผมฮิวแป๊บนึงนะผมไม่พร้อม
ผมแม่งไม่ได้รูทยี่อะไรมาเลย ใครมีสโคปบ้างวะ
โอ้ หน้ามืด
ไม่มีเลยอะพี่
หน้ามืด
เออ
อยากอัพคอมใหม่เลยวะ แม่งเล่นอันนี้แหลกแล้วแม่งแบบรู้สึกไม่สบายใจแล้วอะ
อยู่นู้นตรงโกดังนู้น
ไปเราด้านไดด้านซ้ายกัน ไปปิดตีซ้ายกันต่อ อืม เอ เค ต่อ เอ เค กำลังเข้า ลายเส้นเก้าใช่ใช่ครับถ้าถ้าถ้าอัพก็ต้องตัวนั้นเท่านั้น ใช่ skin เอ็ม โฟร์ สวยมากครับ
Microphone activated.
เจอปะ
ไม่ไม่ไม่น่าจะโกดังหน้าผมนี่แหละ
โอเคเอ้ยนี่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 ผมเจอแล้วอยู่อยู่ตรงนี้ผม โอเคแล้วก็ตรงติ๊กหนึ่งผม
โกดังนี้โกดังผมเลย
สวยครับ ได้ซ้ายอยู่
โอ้
จะถึงแล้วห้าวิสี่สาม
เจ็บหนัก
สุดท้ายวะ
อีกตัวไม่รู้อยู่ไหนคันเข้ามาคันเข้ามา ตอนนี้ตัวหนึ่งโอเค
ข้ามมาข้ามมาผมรีฮะ
ไม่มีสโคปนี้
ทันปะวะนะ
ได้ละได้ละ ศพนี้ไม่โคตรเยอะ
ฝาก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 ดึงตัวซ้ายนะ
ได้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 
เฮ้ยดึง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  โอเค ไปดึงอีกคนได้ปะผมผมผมดึงให้ละ
โอเค
มียาไหมอะ
มีอยู่ครับ
โอเค
ไม่คาน
<sighs> อะไรวะ
อืม
เหลืออีกตัวนึงดิ ไปไหนวะอีกตัวนึง อยู่แถวๆหน้าผมประมาณนั้นเฮ้ยเจอแล้วคอนเทนเนอร์หน้าผม
โอเค
ชี้ผมเลยชี้ชี้ผมเลย โอเค ฮ่า
เอาเลยพี่ผมสตีลก่อนอ้าว เดี๋ยว
สวยงามครับ
ขโมย
ไม่รู้ว่าหมดยังนะแต่คิดว่าน่าจะหมดละ
น่าจะน่าจะ
สวยครับสวยครับ สวยครับของดีครับสวยครับ
มียาไหมพี่
มีมีมี
เออมันอยู่
มาแดบเลย
บ้านนี้
โอเค
โอเคครับ
เนี่ยบิวพี่ drop ไปตรงพี่นะตรงที่ชุบอะ drop ไปอันหนึ่งพี่มีแค่สอง
ได้พี่
มึงโอ้โหแล้วมึงอยู่ไกลขนาดนั้นกูเก็บไว้ก่อนก็ได้
อืม
วงแม่งอย่างโหดเลย
เราน่าจะต้องไปเอารถที่ลูนวะ เนี่ยรถร้อยคันเนี่ย เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีรถใช้กันแล้วเราก็จะได้เดิน บึดจ้ำบึดบึดจ้ำบึดกันเท้าเปล่า ทำไมรถฮอกเขาเดือดกันจังวะ เสียงปืนยิงกันแบบไม่ขาดสายเลยอะ
จริง
ต้องผมมีแม็กน้ำเหลือนะข้างในนี้ เดี๋ยวผมไปเอาไปดูรถก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเหมือนเรือ
เออรถรถไม่รถอยู่ซ้ายมือพี่
อ๋อ
โอเคเอาเลย
ขับไปขับไป เฮ้ยมันวนไปวนมาอยู่เนี่ย
ขับเข้าวงใช่ไหม
วนอะไรวะ
วัด
นั่นแหละวนเราเราเรามีรถจิ๊บเรามีรถจิ๊บ รถจิ๊บอยู่หน้าเรา
นั่นกับ
เฮ้ยเขาวนอะไรของมันนะไม่ไม่ไม่เขาไปเลยวะ ไปละไปละอะไรวะนะ
ไม่ใช่ เอฟ ซี ครับพี่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปละไปละ
เย้
Microphone muted.
เด็กเจงหรือเจ๋งนะ Happy Birthday ครับขอให้เอมีความสุขมากๆน้องคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้ครับ
แม่งทิ้งลูกเขียวดีๆให้กูว่ะ
Enjoy กับชีวิตครับ อย่าลืมกราบพ่อกับแม่ด้วย ขอพรกับเขาด้วย
Microphone activated.
ไปครับทุกคน มี
มีรถไหมครับ
มีนะครับมีรถนะครับ
ยานะครับยานะครับ
โอเคเดี๋ยวให้บนรถขึ้นมาเลยน้อง มึงไม่มีเลยเหรอมิว
ไม่มีเลยพี่
มึงมึงมึงพันแบนเดดไปแล้วมึงก็ปั๊มยาน้ำ
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยพี่
บนรถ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  ไปเราต้องไปกันละโอ้โหของเราน้อยจัด สวยครับ เราน่าจะเจอนะตอนเราขับรถไปเนี่ยน่าจะแบบใกล้เคียงกับไอ้ตี้ฝั่งโรซ็อกเลยอะอุ้ย อะไรวะนะ
เฮ้ยโทษพี่
เฮ้ยทำไมมันโดนอะงง เฮ้ยโดน
เนี่ยใช่ปะ ผมอย่างที่ผมบอกไงก็คือเวลาควักปืนออกมาแล้วผมเล่นลูกซองอ่ะแล้วกดคลิกซ้ายแบบทันทีเลยแม่งไม่ได้เว้ย
เอ้ยเออว่ะทำไมอ่ะงง
เวลาขึ้น scope แล้วกดยิงค้างไว้เลยอ่ะมันจะยิงเลยพี่ก็คือ ถ้าสมมุติว่าผมใช้ลูกซองก็คือลูกซองมันจะลงดินอ่ะ ขวา
อ๋อมันตีกันมันตีกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวเดียว มันตีกับเราดีกว่าพี่
เราเอาของที่มันเดี๋ยวเราเอาของที่มัน
โอเค
วิ่งวิ่งออกซ้ายมัน สายฟ้า จะล้มอยู่ตรงนี้
มันโลจัดแล้วไอ้ไอ้ตัวน็อกอะยากอยู่หลัง บ้าน
ล้มสองแล้ว
บ้านครับ
หมด
What the fuck
ไปเก็บของ
เห็นอะไร
<laughs>
ใช่ผมกำลังจะพูดคำนั้นแหละ
เห็นเหี้ยอะไรวะ งง
เราได้ของแล้วเราได้ของแล้วเฮ้ยตีใหม่มาไปเก็บของกันก่อนเก็บของกันก่อน นี่นี่สมนี้สมนี้นี่นี่สมนี้สมนี้ของเต็มเลย ไอ้มิวไม่ลงมาเก็บของอะน้อง
โอ้โหแล้วแม่ง
ผมไม่พวกพี่ก่อนเลย
โอ้โหเฮียของเยอะๆมึงอย่าใจดีเลยเนาะมึงลงมาเก็บไอ้สัตว์เร็วเฮียของเยอะสัตว์เร็ว
กูรู้หมดกูรู้กูแย่ง
เออ ของมันเยอะไอ้เฮีย เฮ้ยมันหนัวไอ้ยคูณแปดเลยตรงตรงศพที่ที่ตัวนี้นะตรงตรงที่ผมอยู่อะ
ได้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 
คูณแปดเลยคูณแปดเลยเดี๋ยวผมไปดูก่อนมันมันยิงกันเผื่อเผื่อเราได้ของอีก
เอาแล้วแม่งลักขโมยไงฮึบอื้อหือ
กำแพงนี้เหลือหนึ่ง
ผมคง ต้องไปเล่นปืนเคาะบ้างแล้ววะ
แล้วละ
อืม ตัวไหนอีก
อืมเห็นตัวเดียวอ่ะ
แต่มันล่อจะรถระเบิดเลยนะ
อืมผมว่ามันไม่ไม่น่ามีตัวเดียวอ่ะ
เล่นไปเอารถแม่หน่อย
ตัวน็อกอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ ผมเด็กขึ้นชั้นสองไป ไปชั้นหนึ่งไป
ผมมีลูกซองไม่จะเอา
ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยวะ
น่าจะตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวตัวเดียว
มันมอบละ
เก็บของเลยครับเก็บของเลยครับของเยอะครับของเยอะครับอ๋อบนเขาบนเขาบนเขา
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ชิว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  มันยิงมึงเหรอมิว
ใช่พี่
เห็นตัวมั้ยไม่เห็นตัวได้ยินเสียงวะ
ไม่เห็นเลยพี่
ของเต็มเลยนะเนินนอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยศพอย่างเงี้ยศพอยู่เนี่ย
อ่ะตรงนี้ปลอดภัย
เก็บกันได้นะสโมกก่อน
เล่นเอาคูณปะ
เก็บได้เก็บได้สโมกให้ละ
เนี่ย วงไปไหนวะโหวงมันโคตรโหด รถมาหน้าผม ตามถนน
ผมรอรูดผมรอรูด เก็บได้นะจอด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 ในนี้ จอดอยู่ในติ๊กผมนะมันจอดนะ
ขึ้นไปยิงได้ ยังจะจอดอีกเหรอวะ
ใช่มันเดือดเยอะนะ ศพอะมันเดือดเยอะเก็บได้ เนี่ยโผล่มาแล้ว
ไปหมด
yes ไปครับ let's go
น็อกหรือตาย
ตายตายตายเลยเอ้ยไม่ไม่ใช่มันน็อกผมซ้ำ มันโดนใครยิงไม่รู้น่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันคาลงมา
นี่มันนั่นมันกดลงมันกดลงเองเปล่า
อ๋อเออว่ะมันตกรถปะเออ
เออ
ก็เป็นไปได้
มีคนเออเหมือนกูละ
<laughs> ไปครับทุกท่าน
ไม่
<coughs> พี่กลับไปแข่งไหมครับถ้าพี่กลับไปพี่โดนตัดหางปล่อยวัดแน่นอนน้อง ไม่ได้แล้วครับ พี่ก็ไม่กลับไปด้วย มันเป็นมือมือปืนรับจ้างกันในล่าสุดอะ
เฮ้ยแม่ง แม่งแจกของฟรี
ไปดีกว่าครับทุกคน let's go ครับ รถอยู่ไหนอะ
รถรถมันยางแตก รถเราอยู่นี่
ไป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 
โอ้โหเฮียแล้ววงเฮียอะไรวะเนี่ย
ใช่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 เดี๋ยวเราต้องรีบรีบไปแล้วก่อนที่วงมันจะหนักไปกว่านี้
ต้องปีนขึ้น
ผมพาไปดูเรือไหม
ได้ได้ได้
หรือไม่ก็ถ้าจะข้ามก็ก็ได้แหละผมว่าก็ขับไปแต่ว่าเราต้องจอดแล้วเดินยิงแล้วอะเราเราต้องไม่ขับรถอะผมผมมองว่าต้องขับไปตรงเนี้ยแล้วก็จอด หน้ากระจกอะแล้วก็จอดแล้วเราก็เดินเลยเราแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบ เขาเรียกไง ขับรถแล้วอะเพราะว่า
วงสาม
ดักสะพานแน่นอนยังทันอยู่ถ้าวงห้าไม่ทันละแต่วงนี้ได้อยู่ ผมว่าเราไปจอดประมาณติ๊กหนึ่งอะแล้วก็เดินอย่างเดียวเลยเดินข้างสะพานเอา ไม่งั้นนะ ไม่น่ารอด
เพิ่มรถไหม เอารถเพิ่มอีกคันหนึ่งปะ เดี๋ยวพี่กินแบบเล่นอิสระกว่า
ได้ครับ ได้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 
อืม
ไอ้มิวฟาร์ม first aid กับป้าน้องเลือดมึงอะ ปาล์มดิปาล์มดิมึงมียาป่ะเนี่ยมิวอ่ะกู drop ให้อ่ะ
มีพี่เต็มตัวเลย
ขึ้นมาขึ้นมาเก็บเก็บเก็บแล้วเก็บยาเก็บยาเก็บยาข้างรถ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
หน้าผมเลย
เฮ้ยชื่อนี้คุณละ
ขึ้นไงพี่อ๋อ ติมมี่เอ้ย วาโลอ่ะ
<laughs>
แม่งแล้วกูได้สะพานเลยไอ้เลนเมือง
เราต้องวิ่งยิงนะมิว มีคนน้องข้างหน้ามีคนไปเราต้องวิ่งยิงเราต้องวิ่งยิงแล้ว
เล่นมากับพี่ป่ะ เพื่อความมัน
จะล้มมาหนึ่ง
อ้าวยัดแม่แล้วเกมพลิกแล้วไง
สวยครับสวย
ที่ข้างหน้าพี่มี
เจ็บแล้ว
ลวงพี่
สวยมิว
ห่วยเอ้ยเสือกแม่นอีก
ผมซ้ำนะ
ชุบชุบผมได้นะ
ไอ้มิวมิวมึงมึงอยู่นอกโซนมิว รีบมาน้อง โอ้โห
อ๋อไม่ได้วะ
ใช่วิ่งอยู่อ่ะ
มันอยู่ตรงนู้นพี่ นี่นี่นี่ผมมาให้
อุ้ย
เย้ เกือบแล้ววะเมื่อกี้ผมเกือบสร้างปาฏิหาริย์ได้แล้ว แม่งเสือกยางแตกก่อน
มิวเราต้องปีนลงขวาน้องเดี๋ยวมึงตามพี่มาปั๊มยาให้เสร็จ
ได้พี่ โอเคครับ
มันจะมีตัววิ่งตามหลังเรามาตัวหนึ่ง
อ๋อมันจริงๆเราลงสะพานตรงนี้ได้แล้วนี่หว่าเชี่ย
ใช่ใช่
เกือบโง่ ผมผมไม่รู้
เอ้ยใต้สะพานมีตัวนึง
โหแล้วแม่ง
วงมาแล้วมิว
เฮ้ยอีกนัดเดีย
สวยน้อง
โอ้ตรงนี้แม่งลงได้
วมันจะตาย เฮ้ยตายแล้วเหรอ
ล้มแล้วนี่มึงยิงล้มแล้ว
โดนวงอ้าวเหรอ
ใช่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 มึงยิงล้มแล้ว
อุ้ยกูแม่นจังวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วรีบมาน้อง
ไปอยู่พี่วิ่งไปอยู่
ตายแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
ยังเหลือตีหลังเราตัวนึง เนี่ย
อุ้ย
โอ้สวยแล้วเนาะ
ไอ้เหี้ยพิมมี่ว่ะ
ไปเลยพี่
เออใช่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 
report นะอย่าลืม report นะ
<laughs>
ไอ้ตัวนี้มันตัวนี้มัน stream snipe เออ ใช่มันพวกเออ
อ้าวเขาส snipe stream พี่เหรอ
เออชนะแล้วอันนี้เกมนี้เกมนี้มันยิงตรงหน้าสะพานนะมันก็ปกติถ้าเกมนี้
ใช่
timing มันไปยิงตรงหน้าสะพานไม่เป็นไร อ่าไอ้สี่เกมที่ผ่านมาก็นั่นแหละ
อืม
แบบอารมณ์แบบ กูฆ่าไม่กิน
<laughs>
ดูดิกูฆ่าไม่กินเหี้ย แบบแถบไปเพื่อนโอ้ยดูดิโอ้
เออ feel นั้นเลย
เหี้ยฆ่าไปกินหรอเหี้ย โอ้เหี้ยโอ้ย
<laughs>
ทำเสียงอ้วนๆอ่ะเหี้ยแม่งโอ้ยเหี้ยมึงโคตรโหดเลยเหี้ย
เออ
ฆ่าไม่กินนะ
<laughs>
ปวดได้วันเดียวอ่ะ
เนี่ยมันไปยิงด้วยละมันไม่กล้ามายิงเท่าไหร่ละมันพยายามเล่นให้มันไม่ไม่ดักเลย
โอ้โหโคตรโชคดีเลยนะบุกสะพานมาแล้วยิงตรงนี้ได้นี่แม่งข้างล่างน่าจะมี นั่นแหละตัวหนึ่งหลังหินสองตัวพี่ แม่ง แม่งเหมือนง่ายอ่ะ สายสายเล็งพี่นะสายเล็งพี่อยู่เห็นปะ มันคือ คือเหี้ยอะไรวะ นี่ YouTube ปะเนี่ย เฮ้ย
เวอร์จังวะพี่สิบเก้าตัว
มัน หมายความว่ายังไงวะ
เกิดมาคนละเซิร์ฟปะ
เมื่อกี้ก็ ตัดได้อีกหนึ่งไฮไลท์นะรู้เปล่า TikTok ก็คือเมื่อผมพยายามฆ่าพี่กรีน ezqelusia เสียงไอซิเลีย แล้วก็โดนปั้งยิงมาได้อีกหนึ่งไฮไลท์ผมโดนพี่ยิงยิงตายพี่ คนกดไลค์ เออคนกดไลค์ แล้วคอมเมนต์ด้วยโอ้ยพี่กินแม่นจริงด้วยพี่เป็นไงพี่กินว่าไง ตามพอด ตามพอด ตามพอดไอ้อ้วน TikTok น้ำลายยืด หืมหืมเดี๋ยวจะโดนสองนัด ตบฟัก แล้วจะไม่ได้แชมป์ได้ยังไงวะ
หายไปหนึ่ง
เอาเลยพี่ ถ้าพี่แพ้เกมเฮี้ยนี่นะพี่ไม่ต้องเล่น พับจีอีกต่อไป
<laughs>
โอเคปะ
ได้
คือ คือถ้ายิงมาขนาดนี้แล้วแม่งแพ้เนี่ย อ่ามีเรียกมีเรียก ออกมาแล้วตัวหนึ่งพี่ซ้าย ตัวหนึ่งบนหลังคา เฮ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้
ย
แพ้ทำไมเหี้ย
ที่ผ่านแล้ว
ทำไมพี่ไม่เคาะ
พี่กู ได้เลิกเล่น พับจี แล้ว
ทำไมไม่เคาะมันวะ คำถามผมมีคำถามอยู่ในหัว ไอ้เหี้ย
อยากเท่อะ เดี๋ยวโลกไม่จำ
โอ้ คือตอนแรกผมจะถามว่าระยะนี้พี่ต้องสเปรย์ด้วยเหรอวะ
โอ้ยไม่ต้องเคาะก็จบแล้ว
โอ้โห
เอาหล่อแล้วนะ
เออเดี๋ยวไม่หล่ออ่ะก็เลยโง่เลย
<laughs>